กับข้าวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่กับข้าวครับกับข้าวแบบนั้นเลย
ไม่มันไม่ใช่เสียงฉันดังเว้ย มันเป็นที่ที่ระบบลำโพง
มันเบาเบา
หรอ
ลองลองดู
มันไม่ได้อรรถรสนะถ้าพูดแค่เนี้ย
แต่ห้องนู้นมันไม่รู้เรื่องเลยไงใช่
หรอ หรือมึงย้ายล่ะ เหมือนห้องนู้นว่างเนาะ
วันนี้เหรอ
เออแบบนึงนี่มึง ไม่
เราจะไม่ยอมลดคือคนอื่นต้องย้าย
เราอะ
เราไม่ลดแต่คนอื่นต้องย้ายใช่ไหม
เออเราไม่ลด ถู ก
เราไม่ลดแต่คนอื่นต้องย้ายค่ะ
จริง ถูกถูกต้องถูกต้อง
ทำไมเราต้องลดเสียงถูกอรรถรสเราจะในการเราจะไม่มี
ไม่เกี่ยวกับเรา
แท็กโคไซสปูนเหรอเนี่ยมันแทน อย่างนี้ เอาไงดีวันนี้ เอางี้ ไม่ต้องใช้ใหม่ไม่ต้องใช้ใหม่ มีไหมต่อรองมีไหมมี
อีดอกเหนื่อย